มาจ้าพี่น้องมื้อนี้มาดามสิพาพี่น้องมาเอ็ดไข่มุกแฮนด์เมคนะจ๊ะพี่น้องเนาะไข่มุกดอกอัญชันนะจ๊ะพี่น้องเห็นบ่นี่ ไข่มุก งามๆสีสวยๆน่ากินเอาไว้ใส่กับเครื่องดื่มต่างๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีทำไข่มุกดอกอัญชันกันเลยจ้าบาดทีนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพบมาพอกันกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอามาพบกับมาดามอีกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาดามก็มี สาระดีๆมีประโยชน์อีกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องมามอบมาแบ่งปันสู่พี่สู่น้องนะจ๊ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มาดามก็สิมา อันแชร์วิธีการทำไข่มุกดอกอัญชันนะจ๊ะพี่น้องพอดีว่าข้างบ้านมาดามมันมีดอกอัญชันอยู่นะจ๊ะพี่น้องเนาะก็เลยคิดว่าสิเอาดอกอัญชันมาเอ็ดเป็นสีของไข่มุกกันนาสิโอเคเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์บ่บ่น้อยก็หลายนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีทำ รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ในการเอ็ดไข่มุกดอกอัญชันกันเลยจ้าเฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมในการเอ็ดไข่มุกวัตถุดิบอันแรกก็สิเป็น แป้งมันสำปะหลังเนาะจ้ะพี่น้อง สองถ้วยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลนะจ๊ะพี่น้องน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะจ๊ะพี่น้องหนึ่งส่วนสองถ้วยนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่สองส่วนสามถ้วย แล้วก็สิมีมะนาวนำนะจ๊ะพี่น้องเนาะมะนาว แล้วก็สิมีดอกอัญชันนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิเป็น แป้งนวลนะจ๊ะพี่น้องที่เราสิเอาไว้ใส่สำหรับเวลาที่เราปั้นแป้งนะจ๊ะพี่น้องมันสิบ่ได้ติดติดอันกันนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิมีหม้อแล้วก็ทัพพีนะจ๊ะพี่น้องเอาไว้สำหรับ เวลาที่เราต้มพอเรารู้จักส่วนผสมทั้งหมด และก็วัตถุดิบอุปกรณ์ในการเอ็ดไข่มุกดอกอัญชันแล้วบัดนี้เราไปสู่ขั้นตอน วิธีการทำกันเลยนะจ๊ะตามไปเบิ่งกันเลยจ้าอันดับแรกมาดามก็สิเปิดแก๊สก่อนนะจ๊ะพี่น้องเปิดแก๊สใส่ไฟกลางนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ต่อไปมาดามก็สิเอาน้ำใส่ลงไปในหม้อจ้ะ น้ำเดือดแล้วมาดามก็สิใส่ดอกอัญชันลงไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องเนาะรอให้สีของดอกอัญชันมันออกมาก่อนนะจ๊ะ น้องสีของดอกอัญชันก็เริ่มออกแล้วจ้ะมันนี่เราก็ต้มไปสักพักหนึ่งก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวมาดามก็สิเอาเลยเนาะจ๊ะเอาบัดนี้มาดามก็สิตักเอาดอกมันออกนะจ๊ะพี่น้องเนาะสิเอาแต่น้ำมันมาดามก็สิเอาอัน มะนาวละลายสีมันนะจ๊ะพี่น้องเนาะสิได้สีตามที่เราต้องการบีบใส่ลงไปนะจ๊ะไปเบิ่งขั้นตอนในการทำต่อไปกันเลยนะจ๊ะแล้วมาดามก็สิเติมน้ำตาลทรายลงไปนะจ๊ะพี่น้อง เราก็คนจนว่าน้ำตาลทรายละลายแล้วนะพี่น้องเนาะแต่พี่น้องพอน้ำตาลทรายละลายแล้วมาดามก็สิแบ่งแป้งเป็นสองส่วนนะจ๊ะพี่น้องส่วนแรกมาดามก็สิเทลงไปในหม้อเลยนะจ๊ะ เทแป้งเสร็จมาดามก็คนคนให้แป้งมันละลายนะจ๊ะพี่น้องเนาะให้แป้งมันสุกเทแป้งส่วนที่เหลือลงไปนะจ๊ะ แล้วก็คนนะพี่น้องเนาะไฟเฮาผ่อนลงเลยจ้ะพี่น้อง ผ่อนลงอ่ะมันเป็นไฟต่ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มาดามก็สิคนไปเรื่อยๆจากที่เฮาได้คนแป้งมาสักพักแล้วนะจ๊ะพี่น้องสิมีความเหนียวหนึบเลยตอนนี้ก็น่าสิพอแล้วนะพี่น้องเลยมาดามก็สิเอาไป นวดต่อ ในถาดนะจ๊ะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งวิธีทำตอนต่อไปกันเลยจ้ะเอาแป้งลงมานวดนะจ๊ะพี่น้องเฮาก็ โรยแป้งนวลก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่ถาด กันมันติดถาดนะจ๊ะพี่น้อง หลังจากที่มาดามนวดมาสักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะแป้งก็เริ่มอยู่ตัวแล้วจ้ะเนี่ยพี่น้อง ถ้าสมมติว่าเฮานวดเฮานวดไปแล้วมันมันนั่นเหลวนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาก็เติมแป้งมันลงไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะเติมแป้งมันแล้วก็นวดไปพร้อมกันสังเกตเบิ่งว่าถ้าแป้งมัน ยังเหลวอยู่ก็เติมค่อยๆเติมไปทีละหน่อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แป้งก็น่าสิพอพอได้แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยมาดามสิโรยแป้งนวลใส่อีกหลังจากที่เฮานวดแป้งเสร็จเรียบร้อยมาดามก็สิแบ่งแบ่งแป้งเป็นชิ้นๆไว้นะจ๊ะพี่น้องหรือถ้าใครบ่อยากเฮ็ดเป็นเส้นแบบนี้ก็ เด็ดแป้งนั่นนะจ๊ะพี่น้องเนาะเด็ดแป้งกะประมาณเอาแล้วก็เฮ็ดเป็นวงกลมเลย ปั่นปั่นปั่นให้มันเป็นวงกลมประมาณ ขนาดซ้ำที่เฮาต้องการแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาดามขอไปปั้นให้เสร็จก่อนนะจ๊ะพี่น้องแล้วเฮาจะมาเบิ่งว่าหน้าตาตอนที่มันปั้นเสร็จแล้วมันเป็นจังไดเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้มาดามก็ได้ปั้น ไข่มุกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบัดที่นี้มาดามก็สิไป ตั้งไฟนะจ๊ะพี่น้องเนาะต้มน้ำร้อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะไปเฮาไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะส่วนอัตราส่วนในการต้มไข่มุกนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ไข่มุกมาดามตวงแล้วได้ สามถ้วยครึ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไข่มุกสามถ้วยครึ่ง น้ำมาดามก็สิใส่ไปเป็น สิบสี่ถ้วยเนาะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าถ้วยหนึ่งมัน ตีเป็น น้ำได้สี่สี่ถ้วยนะจ๊ะพี่น้องเนาะก็ไปวันนี้มาดามก็ไปตั้งไฟกันนะจ๊ะ เฮาก็ตวงน้ำใส่หม้อนะจ๊ะพี่น้องเนาะสิบสี่แก้วแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่า มันสิเดือดนะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่ไฟใส่ไฟสูงนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาจ้ะพี่น้องตอนนี้น้ำก็ได้เดือดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบัดนี้มาดามก็สิ เทไข่มุกลงไปเลยนะจ๊ะพี่น้อง เทลงไปแล้วเฮาก็ฟ้าวคนเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอย่ามันนั่น ติดหม้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาต้องหมั่นคนดุๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อย่านไข่มุกมันติดหม้อจ้ะพี่น้องแล้วเฮาก็ ท่าไปจนกว่า น้ำมันน้ำมันสิเดือดแล้วก็ไข่มุกฟูขึ้นมาอีกรอบนึงก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วเฮาจะมาเบิ่งกันจ้ะนี่จ้ะพี่น้องตอนนี้หลังจากที่เฮาได้ต้ม ไข่มุกมาสักพักนึงเนาะจ้ะพี่น้องมันก็ได้ฟูขึ้นจนทุกเม็ดแล้วก็เดือดแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิลดไฟลงให้เป็นไฟกลางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้มต่อไปอีกสามสิบถึงสามสิบห้านาทีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้ต้มไข่มุกมาเป็นระยะเวลาครบสามสิบห้านาทีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องบัดทีนี้มาดามก็สิปิดแก๊สเนาะจ้ะพี่น้องเนาะปิดแก๊สเสร็จแล้วมาดามก็ ปิดฝาหม้อไว้อีกสามสิบห้านาทีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วเฮาจังมา เอาไข่มุกไปล้างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะตอน
ก่อนที่สิเทไข่มุกลงตะแกรงนะจ๊ะพี่น้องเนาะใช้ช้อนหรือว่าทัพพีคนก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้ง่าย เวลาที่เราเทลงนะจ๊ะพี่น้องเนาะมันสิบ่ได้ติดหม้อนะจ๊ะ
มาเลยจ้ะมันมาล้างกันเลยไข่มุกดอกอัญชันนะจ๊ะพี่น้องสีสวยงามขนาด เอา Madam ก็สิเทไข่มุกมาจะลงไปในตะแกรงเลยนะจ๊ะพี่น้อง เสร็จแล้ววันนี้ Madam ก็สิเปิดน้ำไหลเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะเปิดน้ำล้างเลยบัดนี้ล้างเอาเมือกมันออกจ้ะล้างไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจนกว่าว่าเฮาเวลาเฮาจับเบิ่งไข่มุกเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะให้มันมีความเย็นเท่ากับน้ำที่เฮาเปิดใส่เลยนะจ๊ะพี่น้องจึงถือว่าไข่มุกนั้นถือว่าใส่ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ Madam ก็สิล้างไปก่อนนะจ๊ะ เอา ตอนนี้ อุณหภูมิของไข่มุกก็ได้ เย็นเท่ากับน้ำแล้วนะจ๊ะพี่น้อง Madam ก็สิปิดน้ำแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะบัดทีนี้เนาะปิดน้ำแล้ว Madam ก็เทน้ำนี่ออก เสร็จแล้ว Madam ก็สิเทไข่มุกที่ล้างเสร็จนะจ๊ะพี่น้องใส่ในกะละมังเลย นี่เลยจ้ะพี่น้อง Madam ก็ได้ล้างไข่มุก ดอกอัญชันเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิไปสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะตามไปเบิ่งกันเลยจ้ามาก็สิเป็นการ เอาน้ำตาลนะจ๊ะพี่น้องเนาะน้ำตาลทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตัก ผสมใส่กับไข่มุกนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ Madam สิใส่ไปประมาณแปดช้อนโต๊ะนะจ๊ะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาก็คนจ้ะพี่น้อง เวลาเฮาคนนะจ๊ะพี่น้องเนาะคนค่อยๆนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวไข่มุกมันสิแตกนะจ๊ะพี่น้องเนาะมันสิเละคนจน น้ำตาลมันละลายไปแล้วจ้ะพี่น้องน้ำตาลนี่เวลามันละลายเนี่ยมันสิช่วยให้ไข่มุกนี่บ่ติดกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะหรือว่าไผมีน้ำเชื่อมก็สามารถเอาน้ำเชื่อมนะจ๊ะพี่น้องเนาะผสมใส่กับ น้ำผึ้งก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะไข่มุกสิมีความมันวาวขึ้นเนาะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดให้มีสีสันดูน่ารับประทาน ขึ้นกว่าเก่าอยู่เนาะจ๊ะพี่น้องอันนี้ Madam บ่มีไอ้น้ำผึ้งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ Madam ก็บ่ใส่เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาที่เฮาสะดวกเนาะจ๊ะ Madam ขออนุญาตคนให้เสร็จก่อนเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องตอนนี้ Madam ก็ได้คนน้ำตาลจนละลายเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเนี่ย หน้าตาของไข่มุกก็สิประมาณนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะไข่มุกที่สุกมันข้างในมันจะใส ปิ้งเลยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะสิบ่มีขาวๆสิบ่มีขาวๆเป็นไตเนาะจ๊ะพี่น้องสังเกตได้เลยจ้ะพี่น้องไข่มุกใสปิ้งเลยเห็นบ่จ๊ะพี่น้องเอ้าบัดทีนี้พอเฮาคนน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว Madam ก็สิเทใส่กระปุกเก็บไว้ใส่เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เวลาเฮาเอาไปใส่มันสิได้สะดวกสบายเนาะจ๊ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแค่นี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะไข่มุกแฮนด์เมคเนาะจ๊ะพี่น้องไผว่า เฮ็ดเองบ่ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮ็ดเองง่ายๆจ้ะพี่น้องไข่มุกเอาไว้ใส่สำหรับใส่เครื่องดื่มต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะใส่กระปุกไว้แล้วเฮาก็เอาฝาปิดมันนะพี่น้องปิดให้สนิทกันหมดกันแมลงเข้าเนาะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องไข่มุกแฮนด์เมคจ้ะพี่น้องไข่มุกอัญชันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสามารถ เก็บไว้ใส่ได้หลายมื้ออยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะพูดถึงว่าคันเฮาใส่ภายในมื้อเดียวบ่เบิดเนาะจ้ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ Madam ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์บ่หลายกันหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่เขามารับชมนะจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า